ให้กราบได้ ครับ รองเท้าไว้ จอดไว้ข้างๆนะลูกนะ จอดไว้ข้างๆนะครับ จะดูเรียบร้อย
มาข้างหน้าไม่สวยซะแล้ว
วันนี้มีคุณโยมมาทำข่าวด้วยนะลูกนะ เดินขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาเลยต่อให้เต็ม เดี๋ยวถ้าเรามัน เนื้อที่มันกว้างเราก็จะขยาย แต่ขึ้นมาแล้วผู้ชายแต่ขึ้นมาเลยลูก สำหรับกำหนดการวันนี้ แออัดไหมครับ จัดแถว หลังจากนั้นก็ ทำพิธีเปิดก่อนแล้วก็จะได้อาราธนาศีลเบญจศีลเบญจธรรม เพราะว่า โอเคครับแล้วก็ขยับมาข้างหน้าดูให้กลับได้ลูกนะ แถวข้างหน้าขยับมานิดหนึ่งครับวัดพระนาแก้วก็วัด งิ้วใหม่ ที่จะเป็นเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็เราเชียงใหม่อีกรูปหนึ่ง อยู่ที่กรุงเทพคือวัดนางชีเป็นคนเชียงใหม่แล้วเป็น
ครับกิจกรรม ในวันนี้นะครับเป็นโครงการ ของศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลตับเต่า1นะครับซึ่งประกอบด้วยโรงเรียนบ้าน ตีนเป็ดโรงเรียนบ้าน ต้นเขืองโจโก้สามัคคีแล้วก็โรงเรียนอนุบาลตับเต่าใครสามัคคีวิทยานี้ชื่อว่าโครงการ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ของศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลตับเต่า1นะครับโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่านะครับเป็นเงิน งบประมาณ 23,000 บาทนะครับเราจะใช้ วิธีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนในศูนย์ของ ทั้งโรงเรียนทั้ง3โรงเรียนในซึ่งมีนักเรียน ทั้งหมดเนี่ย300เกือบ400นะครับก็ แต่ว่าในวันนี้เรานำนักเรียนมา จำนวน108คนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนักเรียนชั้นป .4 ป .5 นะครับแล้วก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ที่2แล้วก็ที่เหลืออยู่โรงเรียนก็จะเป็นโครงการ ในกิจกรรมอื่นๆ นะครับเช่นการอบรม พัฒนาในส่วนของแต่ละโรงเรียนนี้เพื่อให้นักเรียนได้ รับรู้ได้มีบรรยากาศที่ ไม่ซ้ำเดิมกับที่โรงเรียน นะครับก็เลยเอามา พบกับสถานที่จริงมาพบกับพระวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นวัตถุประสงค์ของเราจริงๆแล้วก็คือวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อให้นักเรียนได้ ปรับพฤติกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมได้เรียนรู้ทางด้านศาสนาทางด้าน สังคมทั่วไป นะครับในเรื่องของการมีระเบียบวินัย แล้วก็เรื่องของธรรมะทางพระพุทธศาสนา นักเรียนจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตในประจำวันในวันข้างหน้าแล้วเราก็ทำมาทุกปีนะครับกิจกรรมโครงการ ในปีนี้ก็เป็นโครงการต่อเนื่องก็ทำมาที่นี่นะครับบางปีเราก็จัดที่โรงเรียนที่ศูนย์เครือข่ายบางปีเราก็เอาไปที่อื่นนะครับแต่ปีนี้เรามาที่ วัด อุทธารารามนะครับซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของจังหวัดเชียงรายแห่งที่ 6